เอาล่ะคำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี เอาเป็นว่าทุกคนก็เห็นชื่อคลิปแล้วไอ้เหี้ยคิงสังกะสีไม่อัปเดตไอ้เหี้ยไม่โคตรขี้โม้เลยไอ้เหี้ยเกินอ้ายไอ้เหี้ยไม่อัปเดตว่ะ อัปเดตครับอัปเดตแล้วไงครับค้นครับ Google YouTube ไอ้ ชื่อเจ้าของช่องเกมเลยไอ้เหี้ยเข้าไปเข้าไปกดดูรีวิวไอ้ควายไม่มีเขาไม่ลงเกินเอ็มเดี๋ยวเขาก็น่าจะลงแล้วมั้งเออรออีกไม่นานหรอก
ไอ้ควายเพ้อเจ้อ
จนถึงวันที่อะไรนะตัดคลิปนี่แม่งยังไม่ลงเลย
Oh my god! Are you? I bet he's not recording. Are you recording, Crickshaw? God! Shut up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 ! Oh, oh, oh my god! Oh my god! Oh
แวะกระทืบพี่เลหน่อยละกัน มาดูซิว่าจะได้กล่องอะไร นานกล่อง tier หนึ่งแต่กูได้สามดาบกับเคียวครบแล้วล่ะ <laughs> ไม่หวังอะไรหรอก อันนี้คืออะไรนะผมกำลังเก็บผลกล่องที่มันลอยไปลอยมาอยู่ ไม่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมนะ นี่ฮะ ถ้าเก็บเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะไปอัพ Battle Pass เรานะฮะ คล้ายๆ Warrior Pass ใน อาร์ โอ วี อ่ะ เออ รู้จักไหม สุ่มผลก็เด้อสุ่มผลก็เด้อนี่เดี๋ยวไอ้สุ่มด้วยนี่ไอ้ได้มังกรว่ะทุกคนนี่ไอ้ได้มังกร เออ ตึงไม่ตึงอ่ะ ดูดิมังกรว่ะเฮ้ย Hydra ไอสัตว์ตัวที่สามด้วย ไอ้เหี้ยกูต้องรออีกใช่ไหมฮะ เกียร์สอง อ่ะ อ่ะใครจะเอากูได้มังกรสองรอบแล้ว trade trade เก็บดี เอาไป แล้วมึงโยนโมจิให้กูมึงอย่าบิด โอเค โอเค <laughs> แต่งแม่งเลยอีกอังกฤษก็กูเป็นคนไทยคนเดียวไอ้เหี้ยแล้วกูพิมพ์ภาษาเกาหลีได้พิมพ์เป็นแต่อังกฤษได้ Hydra in Ohio Hydra in Ohio นาฬิกาเราใจธรรมดา เฮ้ยเหี้ยกูได้แต่ผลดีๆวะ ไอ้เหี้ยกูได้แล้วนะมังกรสองรอบแล้วก็ฟีนิกซ์อีกรอบหนึ่ง เหี้ย ดวงแม่งมาวะ เกมนี้รักกูเกมดีเล่นกันด้วย ไปละ ก็ตามนั้นเลยครับ ผมก็ตี Hydra เล่นไปเรื่อยๆ เพราะตอนนั้นยังไม่ยังไม่รู้เลยว่าอะไรเข้ามาใหม่บ้างอะนอกจากอะไรนะ Battle Pass อะแล้วก็ผลที่มัน revamp มาของใหม่กูยังไม่รู้เลย มันยังไม่มีใครทำคลิปเลยตอนนั้น ก็เลยอะไรนะตี Hydra ไปเรื่อยๆ และแล้วกิ้งกือสามหัวก็ตายลง และสิ่งที่มัน drop เป็นกล่องอะไรแบบกล่องที่โคตร rare ฮะ ไม่ใช่ tier สี่ฮะ เป็นกล่องแบบโคตรลับอะเออดูดิ นี่ฮะเป็นไงฮะเออ กล่องดี กล่องแห่งความลับเลยเนี่ย กล่อง tier หนึ่งไอ้เหี้ย ปกติมันการันตี tier สองนะ หรือจะบอกนะกล่อง tier หนึ่งไอ้เหี้ยนี่มันอะไรนะ drop เท่ากับกล่อง tier สี่เลยโอกาสอะคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ คือมีใส่มาเพื่อทำไมอะเออให้กล่อง tier สี่กูเถอะ
ครับไม่เอาไอ้เหี้ยเอาปืนคืน
ผมได้ไปเลื่อนเจอใน YouTube มานะฮะ ซึ่งไอ้รามบางโพมันโชว์อะไรนะ ดาบ Phoenix วี สอง อ่ะ ไม่ใช่ดาบดิแม่งเป็นปืนเลย แม่งโคตรเท่ฮะ แต่วิธีทำแม่งก็ตามนี้เลยฮะ ใครอ่านอังกฤษไม่ออกก็ช่างแม่งเถอะกูไม่แปลให้หรอก
เปียครบแล้ว เออเหี้ยมา สามอันเลยเหี้ยเป๊ะ เหี้ยเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ กลับมาโลกสองแล้วกูฟาร์มมาครบแล้วฮะนี่ไม่มีไม่ใช่อันนี้หนึ่ง ไอ้เหี้ยนี่ร้อยห้าสิบ ไอ้เหี้ยนี่สามร้อยห้าสิบนั่นแหละ แล้วไปคุยกับไอ้ตัวนู้นดูเลย นี่ฮะ เราต้องถือดาบฟินิกซ์ป่าวะ
และพอรับภารกิจเสร็จนะฮะ เขาจะให้เราไปตีเจ้าอีกแปดตัวฮะ โคตรนรก แต่สิ่งที่ก็เกิดขึ้นฮะ พอตีเจ้าเสร็จ
ทำไม skill ดาบไม่ได้ฮะ
เป็นไงครับเลเวลดาบแม่งไม่ขึ้นแล้ว ผมเลยกลับไปลองคุยกับมันอีกรอบ และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น
ดีฉันนั่นไงไอ้สัส โอ้ย กูต้องมาไอ้นี่ก่อน เออนะรับ quest กับไอ้เหี้ยนี่ก่อน สัตว์เอ้ย คนตีนไอ้เหี้ย เหี้ย อะไร บอกกูเหี้ยเกมกาก เออ เออ shop อยู่ไหน
Hey, sex?
นั่นแหละโคตรเจริญเลยเหี้ยลืมรับ quest เจริญมาก ถ้าไม่รับ quest อ่ะไอเลเวลดาบมันจะไม่ขึ้น แล้วผมรีบตอนนั้นรีบรีบไปตีเจ้า เจ้ามันยังไม่เกิดแล้วนะ แต่กูรีบอะเออ มันโคตรหำมาก จังหวะหำมาก เกมกาก นี่ค่าเจ้าแล้วเลเวลแม่งก็ขึ้นละ มันโคตรเกย์เลย เจริญ ตามนั้นคือจบ